อะไรอีกอะเจ๊ ดูทรงแล้ว challenge อีกแน่ อะไรกะวันเนี้ย
วันนี้ต้องพูดเสียงสูง1 วัน
พูดเสียงสูง1 วัน
ใช่แล้วพูด
ฮะครั้งก่อนตะโกน1 วันยังเจ็บคอไม่หาย วันนี้เสียงสูงอีกแล้ว
พูดเสียงสูง
โอเคพูดเสียงสูง
เยี่ยมดีมาก เสียงสูง1 วันใครขอมาจัดให้เลยนะคะส่วน challenge อื่นรอก่อนคิวเยอะคนขอมาเยอะมาก
จริงครับเฮ้ยไม่ใช่จริงครับคนขอไปเยอะมากรอก่อนนะครับ
ไปแล้ว
เฮ้ยหัวจะปวดเฮ้ยไม่ใช่ต้องพูดเสียงสูงโอ้ยหัวจะปวด
ไปแล้วโดนแล้วถึงไหมถึงนะฮะจับเสือจับเสือจับได้ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกอริลล่ากอริลล่า เฮ้ยยีราฟยีราฟ เทโต๊ะเขาทำไมเนี่ยเจ๊แต่โต๊ะเขาไปลอยหมดโธ่
ไม่เป็นหรอกลอยอ่ะ
พูดเรื่องของเจ๊อะ
ก็เสียงสูงไง
เสียงสูง แล้วทำไมไม่พูดธรรมดาจะพูดเสียงสูงเพื่อ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
พูดเสียงสูง1 วัน challenge FC ขอมาเข้าใจไหม
อีกแล้วอ่ะ
เสียงสูงสูง
เออ
อีกแล้ว เยี่ยมพี่ชิวอยู่ไหนเนี่ย
ไปเซเว่นน่ะอุ้ย
ไปเซเว่น โอเค
ต้องพูดเสียงสูงอย่างเงี้ย ดีนะเป็นนักร้องโอเปร่าเก่า
ไปไหนเจ๊
ไปตามพี่ชิว แล้วมาแล้วเข้าบ้าน
เอ้า ทำไมอ่ะกินขนมเปล่า
ไม่กิน
อะไรอ่ะแล้วทำไมเสียงเป็นงั้นอ่ะ อะไรเนี่ย
พูดเสียงสูง1 วันเข้าใจไหม
ฮะ พูดเสียงสูง challenge อีกแล้วเหรอ
ใช่ พูดเสียงสูง
เออ โอ้เสียงสูงก็ได้
เยี่ยมดีมาก หมดแล้วกลับบ้าน
เสียงสูงเสียงสูง สูง
เป็นไรอ่ะชิต้า
ไม่ได้เป็นไร
ฮะ ทำไมเสียงเป็นงั้นอ่ะ
อ๋อ วันนี้เราพูดเสียงสูง
พูดเสียงสูง พูดเพื่อ พูดแบบปกติไม่ได้หรอ
ก็ FC ขอมา
ฮะ FC ขอมา challenge เสียงสูง
ใช่เลยแม่เสียงสูง1 วัน
วันก่อนตะโกน1 วัน หูจะดับ วันนี้เสียงสูงอีกแล้ว โอ้ หัวจะปวด
โอ้เสียงสูงนะแม่
โอ้ยชีวิต challenge แต่ละวันโอ้ยหัวจะปวด เฮ้ย นี่ รู้หรือยังว่าวันเนี้ยเขาทำ challenge อะไรกันอะ
รู้แล้ว
โอ้โห เสียงเหมือนหมาโดนน้ำร้อนลวกเลย
ไม่เห็นเหมือนเลย
โอ้ย หนักกว่าตะโกนอีก ปวดหู
แม่ทำกับข้าว
ยังเลย อ่ะ มาอีก2 คนแล้ว รู้ยังอะว่าเขาทำ challenge กันอะ
รู้แล้ว น้ำขิงเพิ่งมาบอก
อ๋อ รู้กันหมดแล้ว คีย์เสียงแต่ละคน ฟังแล้วปวดหู
เดี๋ยวพี่เอาขนมแบชิตาก่อน
ไปด้วย โอ้ย หัวจะปวด
โดเรมีฟาซอลลาดีโด
ชีต้า พี่เอาขนมมาให้แล้ว
กำลังอยากกินขนมอยู่เลย
<laughs> รู้ใช่ปะ
นี่พวกเราคืนนี้ดูหนังกันดิ
ไม่ดูดิ
ดูหนังผีไหม
คุยกันตรงนี้อีก
หนังผียังน่ากลัว
ใช่ ดูผีอะไรเนี่ย ทุกคนคะ ตอนเนี้ยแม่ปวดหูมากเลยค่ะ เพ่นก่อนนะคะ